ครับวันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็หจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับวันนี้นะครับทีมงานเราจะไปส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับที่อำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคามกับ Toyota Vigo Champ ด้านหลังผมนี้เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดต่างๆนะครับส่งแท้แน่นอนส่งจริงถึงหน้าบ้านนะครับแล้วก็ลูกค้าจบเงินสดด้วยนะครับคันนี้เราจะไปส่งมอบกันที่นู่นเลยครับกับ อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับกับทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า ออกเดินทางกันเลยครับแล้วมาชมรถกันก่อนที่จะเดินทางกันครับ สำหรับนะครับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับสีเดิมนะครับมีการเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับคันนี้จะไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับที่อยู่ทางด้าน มีการเก็บสีมานะครับก็คือกันชนด้านหน้าฝั่งทางด้านนี้เล็กน้อยนะครับเนี่ย ตอนนิดเดียวเองนะครับ มาลูกค้านะครับที่อยู่อำเภอวาปีปทุมวันนี้ทีมงานเราก็จะไปส่งมอบนะครับวีโก้สมาร์ทแคปสวยๆคันนี้นะครับแคปเปิดได้ในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าจบเงินสดเรียบร้อยนะครับเราก็จะไปส่งมอบถึงหน้าบ้านเลยนะครับให้เรียบร้อยเลยวันนี้ออกเดินทางกันเลยนะครับกับวีโก้สวยๆคันนี้ สนใจอยากได้รถมือสองแบบนี้ให้กดติดตามไว้ได้ในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับวันนี้จะไปส่งมอบกันแล้วที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับกับลูกค้าจบเงินสดเรียบร้อยนะครับคันนี้วีโก้แชมป์ สองจุดห้า เจ ไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้านะครับเป็นระบบไฟฟ้าแคปเปิดได้นะครับสภาพสวยๆที่สำคัญนะครับเราโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าด้วยนะครับแต่วันนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับแต่เราก็จะไปส่งมอบให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับส่วนที่เหลือลูกค้าค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วเจอกันนะครับที่บ้านลูกค้านะครับเราออกเดินทางกันเลยครับไปที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามกันกับนิพนธ์ออโต้คาร์ ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า กับวีโก้แชมป์ สองจุดห้า คันนี้ออกเดินทางกันเลยครับก็เหลืออีกระยะทางนะครับเก้ากิโลนะครับก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับกับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะครับก็มาตามเส้นถนนอ่าตามทางหลวงชนบทนะครับนี่เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่นะครับเขตอำเภอวาปีปทุมแล้วนะครับก็ผมกับพี่ธนยศก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะทำการรีวิวบ้านลูกค้ากันสดๆเลยนะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับส่งมอบจริงนะครับ Toyota Vigo Champ นะครับคันนี้นะครับ เอฟ ซี ทางด้านอำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคามขอบคุณลูกค้าที่ติดตามในช่องทางของ YouTube เรานะครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับอันนี้
สอง เอ็กซ์ แอล อ๋อนี่ได้แน่นอนสอง เอ็กซ์ แอล
นะครับเดี๋ยวขอมอบเสื้อแล้วก็อะไรต่างๆนะครับให้กับลูกค้ากันก่อนเลยนะครับนะครับสวัสดีนะครับ
อันนี้ได้แน่นอนเบอร์ L ใส่ใส่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้นะครับเข้ากับมาที่ สารคามนะครับ นี่ครับ ขายปลาร้าก่อนนะครับปลาร้าตราแม่ธิดานะครับถ้ากินแล้วบ่แซ่บโทรหาผมนะเดี๋ยวผมถือว่าเปลี่ยนขวดให้
ปลานะครับ นะฮะ
<laughs> แล้วก็มีเสื้อมาฝากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่เขาไป ดูรถที่เต็นท์
ครับผม
นะครับ ไปดูเบิ้งรถที่เต็นท์
ครับ
ติดตามเพจมานานยังครับพี่
ก็แค่บ่กี่เดือนครับสองสามเดือนเนี่ยแหละครับ
เบิ้งกี่เดือน อ๋อก็เลยเอออยู่เต็นท์ยังไง
ครับ เข้าไปสนใจก็เลยกดติดตามไว้ก็เลย
ได้เข้าไปเบิ้งเนี่ยตั้งใจไปเบิ้งคันนี้บ่
ครับว่าติตั้งใจไปเบิ่งคันนี้เลยแหละครับเออไปมันสิไป
โอ้แสดงเป็นเจ้าของเลย
ไปจังว่ากันพอดีครับเออก็เลย
เออเนาะ
ไปวันอาทิตย์สั่นอืม
ไปถึงกับวันหยุดอีกต่างหากครับ
วันอยู่ ต่างหากเนาะ
เอออืม
พอดีพอดีคันนี้ก็แล้วก้อนมูอยู่อ่าเข้ามานะครับ พี่น้อง
ครับ
ถ้าใครอยากได้กับจองไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ารถเฮากับบ่หลายเนาะกับประมาณยี่สิบคันนี่เนาะเนาะซึ่งรถเก่ารถใหม่แจมกันไปนะครับพี่เขาซื้อสดนะครับ
ครับ
ซื้อสดนะครับคันนี้ของ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรับเล่มรับรถไปก่อนนะครับอืมเล่มเอามาที่หลังเพราะว่าติดเรื่องไอ้
อืม
เอกสารมีปัญหาด้านเบิดอายุ
ครับ
นะครับเดี๋ยวมาแจกแจงให้เดี๋ยวมือใดเข้าไปแล้วไปเบิ้งเครื่องเสียงให้ผมนำ
ครับครับเดี๋ยวผมสิไปเบิ่งให้ครับ
นะครับ เห็นรถแล้วก็มักอยู่เนาะเพราะว่าไปเบิ้งอยู่พุ่นได้ลองไปนี่
ครับมักมักครับ ลองครับลองเลยครับ
ลองเรียบร้อย
ลองอยู่พุ่นเนาะ
แม่นเอออันนี้
ไปลอง
ถือใจลูกไส้ครับอืมเขา
บ่เออ
อยากเอาคันนี้อย่างเดียวคันอื่นบ่เอา
บ่เอาโอ้
เออแม่นไปซีแต่คันอื่นก็บ่เอาต้องเอาคันนี้อย่างเดียว
บ่เอา ลูกไส้กับไปนั่มบ่
แม่นครับ
เออใช่น้องใช่ไปเรียน
ใต้ไปสอบ
เอาไปเรียนไป
โรงเรียน
อยู่มหนึ่ง
สอบแล้ว
เออ
อ๋อเพิ่นก็เลยมาคันนี้แม่นอยู่ดอกคันนี้มันนี่ขี้เครื่องได้ครับคือหัวตัวตนได้เดิมแล้วคันนี้ก็สูบทำมาสวยบ่
ครับ อืม
อืม
ผมว่ามันโอเคอยู่นะเครื่องเครื่องกันดี
ครับ
อืม
เออคันมีปัญหาอะไรเกิดเครื่องยนต์ก็โทรหาผมได้เด้อปรึกษาได้เด้อมันมันยงบ่ไกลกัน
ครับ ครับมันมันอยู่
ถ้าพี่เป็นสร้างอยู่แล้วก็แนะนำกันมันจังสิได้วิธีเฮ็ดง่าย
มัน อยู่บ่ไกลกันไปหากันได้หรอกครับ
แม่นครับไปหาก็ได้ว่างๆก็ขี่รถไปเปลี่ยนให้น้ำมันเครื่องนะครับ
นะครับ อย่าลืมนะ
ครับ
อ่าเปลี่ยนให้น้ำมันเครื่องอยู่นั่นแล้วก็ไปเช็คที่ไปไกลคิดฮอดอ้อยขี่ไปหาพุ่นดีกว่าบ่
นะครับ อย่าลืมด้วยนะครับ
โอ้โอ้
มั่นใจก็ไปหาพวกผม
ครับ
อ่าพวกผมจะได้
อืม
มัน
สบายใจนำ
มันก็บ่ไกลปานใดมันก็ไปถึงกันอยู่
จ้ะ
เออแม่นครับไปหาพวกผมรถบ่มีห้างดอกรถนั่น
ครับ อืม
จ้ะ
เออคันห้างก็ไปหาพวกผมมาแหละนะครับถ้าใครนะครับอยากได้รถมือสองก็ฝากติดตามนะครับเผื่อเราจะมีรถสวยๆนะครับรถถูกๆก็มีนะครับห้างๆก็มี
ครับ
อืม
คันละหมื่นโทรหาผมมาสั่นนะครับผมขายตะดนแล้วครับพี่น้อง
<laughs>
มัน
อ่า
มัน
เออ
รถบ่หลายคันนะครับพี่น้องจะได้กะค่อยฝากติดตามนะครับเขาจะจะพยายามรีวิวให้ให้ได้ชมทุกซอกทุกจุดทุกมุมทุกวันเนาะผมเขาก็เฮ็ดให้ให้ลูกค้า
อันอันอันนี้พี่น้องต้องเข้าไปเบิ่งเองครับมันจั่งสิรู้ครับอืมเราเบิ่งผิวเผินจากภายนอกเราก็บ่รู้ครับ
อ่าอ่าว่าเป็นยังไง
มันต้องเข้าไปเข้าไปร้านเองเลยครับ
เออไปสัมผัสร้านเลย
มันมันจึง
นะครับเข้าไป
นะผู้ใด
สิรู้ครับ
ได้นะครับ ไปได้เลย
ครับ
เออใครอยู่ใกล้ก็เข้าไปนะครับถ้าใครบ่อยู่ใกล้คิดว่าเอ่อจังไหนเอาสมมติว่าเขาอยู่ไกล
ครับ <laughs>
ตรงปกปะรีวิวให้เบิ่ง
อ่า
ครับก็
ตรงปกเลย
ก็ให้รีวิวให้เบิ่งนั่นล่ะครับก็คือจั่งนี้มันก็รีวิวให้เบิ่งอย่างละเอียดครับ
อ่า อ่าอ่ากับ
ประกอบการตัดสินใจเรานำ
แมนแมนมันก็จะได้ประกอบการตัดสินใจนะครับ
ครับ อืมครับ มันละเอียดมันลูกค้าก็สิได้
เออเชื่อใจอ่า
ชัดเจนกับลูกค้าเด้คือสโลแกนเพิ่นนี่ล่ะ
นะฮะ
อ่าชัดเจนกว่านี้
เออ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
เนี่ยครับขอบ
อ่าครับผม
<laughs> ครับ
ขอบคุณครับ
อ่า ทางนี้ก็ฝากร้านนะครับเนี่ยพี่เขาบอกว่าเอ่อถ้าแนะนำก็ไปดูที่ร้านก็ได้นะครับถ้าไม่นั่นก็
นะครับร้านเราชื่อร้านเต็มๆว่า
อืม
ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์หจกนะครับเราก็มีเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะ
ยศ สองพันสิบเก้านะครับ
ครับ
ครับปลาร้านี่ก็มีอย.ตามกฎหมายนะครับอ่าฝากลืมขาดบ่ได้นะผู้ใดพี่น้องอยากกินปลาร้านะครับอยากกินปลาร้าต้องซื้อรถซะก่อน
ซื้อรถ
<laughs> ผมบ่มีขาย
ซื้อ ซื้อปลาร้าแถมรถบ่
เออซื้อปลาร้าแถมรถนี่แหละครับพี่น้องทางนครพนมเพิ่นมาอยากได้อยู่เด้อมาท่านเป้าซื้อนะครับนี่ผมสิได้เอาไปให้
เออ เออ อันนี้ก็ไปซื้อปลาร้าเพิ่นแถมรถนี่
นะครับ <laughs> เอาท้ายนี้เราลาไปก่อนนะครับ
เออ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมาก
นะครับขอบคุณลูกค้านะครับเจอคลิปหน้านะครับ
ๆ
ครับครับขอบคุณ
ที่จังหวัด
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อุดรธานีนะครับ วันนี้ขอบคุณลูกค้าอำเภอวาปีปทุมมากนะครับ
ครับ
เราจะได้ไปอุดรธานีครับ
แล้วจะเจอกันกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ผมมีแล้วที่อุดรธานีนะครับอำเภอหนองวัวซอนะครับ
เราไป อำเภอ
ท่านไหนก็พี่โก้บ่
ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นวีโก้
พี่โก้ท่าน
ราคาเงินสดหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน
ท่านไหนท่านแสนสามบอก
บาทนะครับ คันนั้นเราจะไปส่งมอบกันนะครับ คันนี้ขอบคุณลูกค้าอำเภอวาปีปทุมมากๆนะครับ ขอบคุณพี่ชายแล้วก็พี่สาวมากนะครับ จบเงินสดเรียบร้อย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ